สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พูดไทยบ้างผสมอีสานบ้างก็ขออภัยนะคะกะสิมาเว้าดราม่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าดราม่าของพนักงานเนาะค่ะ ว่าหลังจากนี้ ณ ตอนนี้เกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะ กะ อย่างที่ว่าบีเคยบอกเพื่อนฟังเนาะคลิปก่อนๆนะคะเนาะเกี่ยวกับเอ่อพนักงานในดราม่าเรื่อง อันหลายอย่างโพดเนาะมามาถึงตอนนี้ก็คือโดนไล่ออกแล้วค่ะ โอ้ย โอ้เป็นหมู่จะบอกว่านางทั้งพวกนางเนี่ยคือเป็นหมู่คนแรกของบีเลยเนาะแบบว่าเป็นหมู่ที่แบบว่าเฮ็ดงานนำกันเจอกันซุมื้อแล้วก็รู้จักกันมาประมาณสองปีเนาะจ้ะเนาะเป็นแบบเหมือนเพื่อนคนแรกของบีเลย แต่ว่า เฮ็ดจั่งใดได้เนาะเขาเรื่องมากโพดอะ อันไล่ออกณที่นี้คือยังบ่ได้ไล่ออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะอยู่ประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนเนี้ยณตอนนี้ก็คือออกจากงานตรงนี้ไปละออกจากงานตรงที่ว่าบีเฮ็ดณตอนนี้เนาะค่ะเนาะก็คือเป็นงานในค่ายทหารเนาะ นางก็ โดนไล่บ่ได้โดนไล่ออกออกจากตรงนี้ไปอยู่หม้องอีกหม้องหนึ่งแต่ว่าเป็นเป็นงานอีเวนต์เนาะจ๊ะเนาะงานอีเวนต์ก็มีแค่สิบวัน สิบวันเท่านั้นนะคะเพราะว่า อันนางเนี่ย เออ จะบอกก่อนว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกฟังก่อนเนาะว่าเหตุผลอิหยังที่ว่าเขาบ่ happy กันเนาะ หนึ่งนางมีกันอยู่สามคนตอนแรกมีอยู่สองคน ตอนแรกมีอยู่สองคนผัวกับเมียบัดทีนี้เอาหมู่มานำผู้หนึ่งเป็นคนประเทศเดียวกันเพราะว่านางนางผู้นี้ นางที่ว่า นางเอามาเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งนี่คือนางเช่าห้องอยู่นำกันนางนี่ก็อยู่กับผัวคือกันก็คือเอ่อประเทศเดียวกันล่ะค่ะแต่ทีนี้นางสามคนนี้ก็คือ บอกไว้เลยว่านางบอกว่านางสิเฮ็ดอยากเฮ็ดงานเจ็ดมื้อ เจ็ดมื้อต่ออาทิตย์ สิบชั่วโมงต่อวัน นะกะเฉพาะกะเสาร์อย่างเดียวเนาะแต่ว่าในที่นี้คือพนักงานประจำเป็นแบบพนักงานบริษัทแบบบีเนี่ยบ่สามารถเลือกแบบนี้ได้แต่ว่าอันเจ้านายนี่ให้นางเฮ็ดมาให้นางเฮ็ดก่อน เพราะว่าเฮาบ่มี staff เฮาบ่มีพนักงานเนาะค่ะเนาะเป็นช่วงที่แบบว่าเป็นช่วงที่งานเยอะมากของเดือนของปีเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮาบ่มี staff เพราะว่าเฮาเฮาอันทางบริษัทนี่ส่ง staff ไป หลายๆจุดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะเนาะก็ เออ เจ้านายนี่ก็เลยบอกว่าเออโอเคให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ก่อนบัดทีนี้นางเฮ็ดเรื่องเยอะแยะมากค่ะทุกคนจ๋าเฮ็ดเฮ็ดเด็กน้อยร้องไห้แล้วก็ show off โชว์ power เยอะเกินไปจังซี้แหมจ้ะแบบมีแต่ปัญหาภายในสามเดือนนี้สองเดือนหรือสามเดือนสอง สามเดือนที่นะที่ว่านางมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้พากัน complain ทุกอย่างแบบ พากันแบบวิจารณ์พากันแบบมีแต่สร้างปัญหาค่ะทุกคนจ๋าบัดทีนี้ อัน พวกนางเนี่ยคือออกไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ คือทุกอย่างนี่ ขออภัยในเอฟเฟกต์นะคะทุกคนจ๋าเอฟเฟกต์นี่ก็คือนะแบบว่าพอนางออกไปนี่คือพนักงานทุกคนค่ะทุกคนจ๋าที่มาเฮ็ดงานตรงนี้เขาบ่เลือกกะ เขาบ่เลือกชั่วโมงเออทุกคนเนี่ยทุกคนที่ว่ามาเฮ็ดงานเนี่ยคืออยากได้ชั่วโมงกันทุกคนค่ะทุกคนจ๋าเฮ็ดงานชั่วโมงหลายเพราะว่าทางนี้เขาจ่ายเงินเป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยคือจ่ายเงินเป็นชั่วโมง ชั่วโมงเท่าใดก็แล้วแต่อันอันหน้าที่ของใครของมันเนาะพนักงานก็อันรายได้หนึ่งค่าเขาเอิ้นหยังล่ะค่าแรงก็อีกค่าแรงหนึ่งเชฟก็อีกค่าแรงหนึ่งแล้วก็พวกที่ว่าเป็นอันคนล้างจานก็อีกค่าแรงหนึ่งสิไปนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะแล้วบัดทีนี้อ่าพนักงานพวกเนี้ยที่ว่ายังเหลืออยู่นี่เขาบ่เลือกเขาบ่เลือกกะเขาบ่เลือกหยังแต่เขาอยากเฮ็ดเป็นแบบเอออิหยังก็ได้ขอแค่มีงานเนาะค่ะเนาะแล้วทีนี้ที่บอกว่าสามคนนี้คือจั่งใดล่ะเว้าเถอะขอโทษค่ะโง่โง่อีหลีเป็นหยังที่แบบว่างานตรงนี้เป็นงานที่แบบง่ายมาก งานง่ายมาก งานแบบสบาย งานบ่ได้แบบว่าหนักเลยแล้วก็เป็นงานที่แบบทำแบบนี้ซุมื้อเนาะค่ะเนาะเหมือนกันซุมื้อค่ะก็แค่เอาของไปใส่ใส่ช่องฟรีซใส่หยังไว้ให้มันเต็มเรื่อยๆเนาะไปเติมของเติมหยังเรื่อยๆเติมขนมเรื่อยๆขนมนางก็บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าบีเป็นคนเฮ็ดเนาะขนมพวกนางก็บ่ได้เฮ็ดคุกกี้อิหยังก็นางพวกนางก็บ่ได้เฮ็ดของซุทำไมอีกล่ะของซุซุอย่างก็นางพวกนางบ่ได้เฮ็ดเลยก็แค่หยิบจากตู้ที่ว่าบีเติมแล้วแบบว่าบีบีเตรียมไว้ให้แล้วจั่งซี้เนาะเอาไปแค่ไปใส่ไปเติมตู้แค่ตรงอันทางเสิร์ฟเราแค่นั้นเองค่ะ กับคงกับปลากับข้าวกับปลาหน้าพวกนางก็บ่ได้เฮ็ดก็มีแต่เชฟเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเป็นหยังที่แบบว่าบ่ได้อยากเว้าบ่ดีแต่ว่ามันโง่อีหลีค่ะทุกคนจ๋าโง่อีหลีแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเขา winter นะคะเนาะเป็นก็เป็นช่วงที่แบบว่าเขาช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวสิบ่มีงานเลยถึงสิมีก็ประมาณว่าเดือนหนึ่งนี่มีงานประมาณงานสองงานมื้อแล้วก็อันมื้อเฮ็ดงานนี่มีประมาณสองสามมื้อแต่ว่าพวกนางนี่เสียงานตรงนี้ไปที่แบบว่ามีงานให้เฮ็ดห้าถึงหกมื้อต่ออาทิตย์ทุกคนคะเป็นหยังที่แบบว่าเออมึงทิ้งงานตรงนี้ไปมึงไปได้งานตรงนั้นแค่ว่าได้หลายชั่วโมงกว่าแต่ว่ามันแค่สิบมื้อทุกคนเข้าใจบ่ถ้าบีเว้าวกไปวนมาก็ขออภัยเนาะจ้ะเนาะแต่อันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังให้ฟังซื่อๆบัดทีนี้อันที่เว้าถึงเรื่องหมู่นางที่ว่านางพามาเฮ็ดงานเนี่ยแต่ก่อนนางเป็นคนอันล้างล้างถ้วยล้างจานให้เชฟให้หยังซี้นะอยู่คาเฟเนาะจ้ะเนาะเป็นคาเฟน้อยๆดอกแต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเราคือกันแล้วทีนี้นางได้ออกมาจากตรงนั้นมาเฮ็ดงานเป็นพนักงานด้านหน้าคือพนักงานเสิร์ฟบัดทีนี้ไปๆมาๆสิได้น่าสิได้กลับไปเฮ็ดหม้องเก่าค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าสองแต่ว่าสองสองผัวเมียนี่น่าสิถูกถูกไล่ออกออกแบบออกเลยนะหลังจากงานสิบมื้อนี้เพราะว่าสิบมื้อนี้ สิบมื้อที่ว่าเป็นงานอีเวนต์เนาะจ้ะเนาะอยู่ด้านนอกอยู่ข้าง ก็ยังไงล่ะ เป็นงานอีเวนต์อยู่แถวบ้านบีนั่นแหละแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเฮาเนาะ นางก็ได้ไปเฮ็ดสิบมื้อสิบมื้อมื้อหนึ่งก็ตกประมาณสิบห้าชั่วโมงสิบห้าชั่วโมงก็ถือว่าโอเคค่ะหลายสิบห้า สิบหกชั่วโมงแล้วที่หลังจากสิบมื้อนี่พวกนางก็สิพากันกลับไปประเทศเขาเนาะแบบประเทศอันโรมาเนียเขาแหละไปแบบว่าเป็น holiday จังซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่า จากที่บีได้ยินมานี่ หลังจากที่นางกลับมานี่คือสิบ่มีงานให้เฮ็ดแล้วเนาะเพราะว่า อันทุกอย่างมันเริ่มลงโตเนาะค่ะเนาะทุกอย่างนี่คือเริ่มลงโต เพราะว่าทุกๆที่ทุกๆหม้องของบริษัทเนี่ยที่ว่าเขา เขาทำเนาะคือยังไงล่ะ อัน พวกคาเฟ่อิหยังซี้เขาก็มีพนักงานของเขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นหม้องที่ว่าหม้องที่บีเฮ็ดงานตรงเนี้ยคือพนักงานโอเคแล้วเนาะพนักงานคือโอเคแล้วเฮา เฮามี staff หลายเกินที่ว่าเราต้องการแล้วเนาะแต่ก็ นางคิดว่านางสิบ่กลับมาตรงนี้อีกแล้วเพราะนะเพราะว่านางมีปัญหากับอัน manager เนาะแต่ก็แล้วแต่เขาล่ะชีวิตเขาชีวิตไผชีวิตมันบีก็พยายามบีกับไอ้ทอมนี่พยายามบอกพวกนางพวกนางทั้งสามคนแล้วว่าใจเย็นๆเฮ็ดหยังก็คิดก่อนเพราะว่าอัน ซุอาทิตย์นี้มีแต่ปัญหา แล้วก็ซุอาทิตย์นี้สิสิเข้าไปหาแต่อันเจ้านายเนาะสิขอค่าแรงขึ้นพะนะ ป๊าดหมู่สูถ้าหมู่สูอยากได้อัน อยากได้ค่าแรงคนอื่นล่ะ คนอื่นเฮ็ดงานล่ะพวกนางบ่สนใจคนอื่นเลยว่า เขาสิเฮ็ดงานกี่ชั่วโมงเฮ็ดน้อยกว่าพวกมันเฮ็ดเฮ็ดน้อยกว่าพวกเขาอะนะแล้วก็ค่าแรงน้อยกว่าเขาซี้แหม สิแล่นแต่หาเจ้านายแล้วเจ้านายนี่คือ อื้อหือจะเอาพวกนางออกไปหลายรอบแต่ไอ้ทอมซอยไว้หลายรอบละพอมาถึงรอบนี้ไอ้ทอมไอ้ทอมบ่ซอยแล้ว เพราะว่านางเฮ็ดอิหยัง แทงข้างหลังอะนะ แบบว่า พอเวลาแบบมีปัญหาจั่งซี้แล่น บ่มาปรึกษาไอ้ทอม แต่ไอ้ทอมนี่เป็นคนซอยตลอด พอมาพอมาปรึกษาปึ๊บไอ้ทอมให้คำแนะนำไป พวกนางบ่ฟังบ่หยังก็ อั่น หนีไปหาเจ้านาย เจ้านาย ก็บ่ได้มักพวกนางอยู่แล้ว <laughs> สิสิให้เว้าจั่งใดดี เพราะว่านางเจ้านายนี่เรา เจ้าของบริษัทนี่สิไล่ออกแต่โดนแล้ว แต่ว่าไอ้ทอมนี่ได้ไอ้ทอมซอยไว้ก็เลยได้เฮ็ดงานมาต่อมาสองเดือนนี่ พอทีนี้มาเฮ็ดอิหยังลับหลังไอ้ทอมแบบว่า มาเฮ็ดอันแนวลับหลังที่ว่าไอ้ทอมรับบ่ได้นะบีก็บ่กล้าบีก็บ่สามารถเว้าออกไปได้เนาะ ก็ไอ้ทอมก็เลยแล้วแต่แล้วแต่โชคชะตาเลยบัดนี้บ่ซอยบ่หยังบ่รั้งบ่หยังไว้ แต่บีคิดว่ามื้อที่ว่านางพวกนางมาบอกกับไอ้ทอมว่า อันสิออกจากงานนี้เนาะ อัน นางนางนางสิน่าสิคิดว่าไอ้ทอมสิแบบยื้อไว้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเพราะว่าช่วงแต่ก่อนนี่ไอ้ทอมยื้อไว้เนาะแบบว่าเออมาเฮ็ดงานนำกันก่อนตรงนี้งานแบบเออต้องการ staff นะเราต้องการแบบทุกคนโอ้ sorry
Sorry, darling, I've got to look at rotors.
ไปละ